สวัสดีครับทุกคนความสนุกที่ทุกคนจะได้รับชมหลังจากนี้นะครับผมได้ตัดมาจากความสนุกจากไลฟ์สดนะครับตอนนี้ผมได้ย้ายไปไลฟ์ในแพลตฟอร์มของ Twitch แล้วนะครับฝากทุกคนไปติดตามแล้วก็เดินทางไปพร้อมกันด้วยนะครับไว้เจอนะฮะ
ให้ฉันเดานะ นายไม่ได้ชวนเธอไปงานพรอมใช่ไหมะ
ฉันต้องรอให้วันเวลาชัดเจนก่อนตอนนี้ฉันเครียดกับเรื่องการสอบอะแต่ฉันจะชวนเขาแน่นอนฉันไม่ได้จะชวนใครอะ
นายควรชวนเลย
รอก่อน
รออะไรอ่ะ
ก็รอไง รอให้มันถึงเวลารอให้เวลามันกำหนดการมาชัดเจนก่อนไง
อย่างน้อยนายก็สามารถชวนเธอก่อนได้นี่นะ
ฉันจะดูดิว่าช่วงนี้ใครมาก่อแก่หรือเปล่า
แหม หึงแรงจริงๆนะนายเนี่ย
นี่ขนาดฉันยังไม่ได้ชวนนะ ดูดิยังมีคนมาคุยกับเขาเลยแล้วคือยังไงคือฉันต้องไปคุยกับคนนั้นทั้งๆที่ฉันอยากรู้เขาคือใครอะ
บัตเตอร์มีเสน่ห์ออกเอ้าแล้วนายไม่เข้าเรียนเหรอ
ไหนอะยัง ไม่เป็นไรอะไร30ฉันว่าฉันพอละ คือคนดูจะได้เห็นผมเล่นกับคิมชินเยอะแน่นอนครับผมบอกได้แค่นั้นเพราะว่า
หรือเปล่านะ
ลึกๆแล้วคือผมเจ็บใจมากอะลึกๆผมเจ็บใจมากจริงผมอยากเล่นกับเขาไปเรื่อยๆก่อนเขาคือศัตรูคู่อาฆาตของผมเลยก็ว่าได้ เออผมไม่ยอมแค่นี้แน่นอนอะ
คุณแม่ของนายมาจากประเทศไหนนะ
เออ แม่ของฉันเหรอแม่ของฉันนอร์เวย์เนี่ย
นอร์เวย์โอเค
ทำไมเหรอคือสิ่งที่นายพาฉันมาที่เพื่อที่จะมาคุยเรื่องสายเลือดของฉันอย่างนั้นเหรอ
ก็ฉันบอกจะช่วยนายหาเธอก็ต้องช่วยสิ
แล้วเป็นไงบ้างอะมันน่ากลัวมากไหมอะสายเลือดยักษ์อะ
อืมในนี้โอ้โอ้น่าสนใจแฮะมีความเกี่ยวข้องไปถึงตำนานเทพนอร์สหรือทำนองนั้นเลยอ่ะ
นี่เหรอไงบอกฉันมาให้หมดเลยนะเกี่ยวกับสายเลือดนั่นน่ะแม่ฉันไม่บอกอะไรเกี่ยวกับเขาเลยอะถึงว่าทำไมตัวเขาใหญ่จัง
โดยปกติของยักษ์แล้วอะนะ จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่รูปร่างใหญ่โตแรงเยอะแรงมหาศาลมีพลังถึกทนทานแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของเวทมนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะแย่เลย
<laughs> หมายถึงอะไร
อืมเออโทษทีถ้าฉันจะพูดแรงไปนะในนี้เขียนไว้ว่าหัวทึบน่ะ
พูดมาตรง ตะโกนหัวทึบผมไม่แปลกใจเลยอะมีคนว่าฉันว่าซื่อบื้อตัวหมดเลยอะ
อ๋อไม่ใช่หมายความว่าโง่หรือทำนองนั้น
อ่าฮะ
หมายความว่าเผ่าพันธุ์ของเขาไม่สามารถเข้าถึงเวทมนต์ได้รับนองเนี้ย
โอ้
นายเคยรู้สึกแบบนั้นบ้างหรือเปล่า
รู้สึกนะรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ในตัวฉันแบบเต็มไปทั่วร่างกายเลยเป็นความรู้สึกบางครั้งก็หนาวบางครั้งก็ร้อนอ่ะนั่นเขาเรียกว่าพลังหรือเปล่า
เออฉันว่าน่าจะใช่
เฮ้ย
ในนี้อ้างอิงด้วยนะว่าจริงๆแล้วยักษ์น่ะไม่จำเป็นต้องมีรูปร่างยังไม่มีรูปร่างที่ใหญ่โตก็ได้แต่นะ
แต่
คุณลักษณะคุณสมบัติที่ทนทานต่อเวทมนต์ก็จะสืบต่อมาในสายเลือด ฉันว่าที่นายยังเป็นรูปร่างธรรมดาเนี่ยคงจะไม่ได้รับเรียกว่าอะไรเดียกรรมพันธุ์ทางด้านร่างกายมาแต่เป็นความทนทานมากกว่ามันเหมือนกับเวทมนต์ที่อยู่ในตัวนาย
โอ้
ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
โอ้แล้วตัวฉันจะมีนิสัยเป็นยังไงอะตรงเนี้ยมันมีได้บอกไว้หรือเปล่าอะ
นิสัยเหรอบางทีนะแค่บางทีอ่ะบางทีนายอาจจะรู้สึกโกรธ มากๆหรือโมโหมากๆจนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แบบว่าหน้ามืดตามัวไปเลยหมายถึงมากกว่าปกติอ่ะ
อือฮึ
อย่างเช่นนายสามารถวิ่งไปต่อยใครสักคนได้ โดยที่นาย เพียงแค่ไม่ถูกใจเขาเท่านั้นเอง
<laughs>
ตามที่ฉันอ่านตามที่ฉันเข้าใจนะ
ความแค้น ความแค้น
เพราะว่าอารมณ์เกรี้ยวกราดก็ถือเป็นคุณลักษณะที่โดดเด่นของเผ่าพันธุ์ยักษ์เหมือนกัน
นายหาข้อมูลนานหรือเปล่าเซ็กซิต
ฉันอ่านตามหนังสือเลยเนี่ยแล้วฉันก็สรุปข้อมูลมาให้นายฟังง่ายๆคราวนี้ฉันว่าเราน่าจะไปหาศาสตราจารย์ชาโรร่านะ
ขอบคุณนายจริงๆนะ แล้วเกี่ยวอะไรกับศาสตราจารย์ชาโลล่าล่ะ
ศาสตราจารย์ชาโรร่าเป็นศาสตราจารย์ที่สอนเรื่องสัตว์วิเศษ
งั้นเราต้องไปคุยกับเขา
ตะกี้เราก็เจอ
ห้องพักศาสตราจารย์อยู่ไหนหรอ
โอ้ฉันเองก็ไม่รู้อ่ะ
เราต้องไปเจอกับเขาอ่ะยังไงก็ต้องไปเจอตอนนี้ก็อยากรู้อะไรให้มันมากกว่านี้อีกอ่ะอืม
ถ้ามาเป็นการเสียมารยาทนะ
อือฮึ
คุณแม่ของนายเคยพูดเกี่ยวกับชื่อของเผ่าพันธุ์ให้นายฟังไหม
ฉันจำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะเหมือนจะเคยพูดมานิดๆหน่อยๆหน่อยๆมั้งแต่ฉันไม่ได้จำเพราะตอนนั้นฉันยังเด็กอยู่เลยไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องข้อมูลนั้นเท่าไหร่
เพราะว่าถ้าเราระบุสายพันธุ์ของยักษ์ได้
ทำไมหรอ
ระบุ ประเทศที่อยู่จริงๆได้เราอาจจะตีวงแคบได้ลงไง
คือในตอนนั้นเองอ่ะ ฉันถึงบอกไงว่า <coughs> ครอบครัวของพ่อฉันน่ะตระกูลของพ่อฉันเขาไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้
ทำไมล่ะ
ตระกูลของพ่อฉันเขาเคร่งเรื่องสายเลือดอะตระกูลเอ็กโซซิสอะ
ฟังดูแย่นะ
เท่อะไรล่ะไม่งั้นฉันกับแม่ฉันต้องออกไปอยู่ข้างนอกหรือไง
โอ้ฉันพูดว่าฟังดูแย่นะ
อ๋อ
เออ
อืม
นายไม่ได้โมโหฉันใช่ไหม
เฮีย ในพูดอะไรของนายอ่ะฉันแสดงเฉยๆฉันแสดงเฉยๆฉันแสดงเฉยๆคือถ้าเป็นยักษ์มันต้องโกรธแบบนี้ใช่ไหม
อะไร อะไรอะไร จริงเหรอ ฉันว่าน่าจะประมาณนั้นน่ะ
โอเค
หรือ บางทีนายใช้ความโกรธให้เป็นประโยชน์ได้นะ
เฮ้ยยังไงอะ
พวกคำสาปที่ เป็นประเภทคำสาปจู่โจมอะ เป็นอะไร
อีกรอบหนึงฉันฟังไม่ทัน
คำสาปแนวคำสาปที่ใช้ในการจู่โจมหรือโจมตีอ่ะ
อือฮึ
ฉันว่าถ้านายโกรธนายคงจะสามารถใช้มันได้ดีเลย
กระโดด
นายโกรธ
อ๋อนายโกรธฉันได้ยินว่ากระโดดขอโทษถ้าฉันโกรธจะทำให้เกี่ยวกับเรื่องความสามารถของด้านเวทมนต์ได้ดี
ใช่คิดดูสิตามที่ศาสตราจารย์โบเทียบอกไว้เวทมนต์คือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นจากปลายไม้กายสิทธิ์ถูกไหม
อืม
ถ้าสมมติมีใครอยู่หรือเปล่านะ
ไม่มีนะฉันดูหมดละ
ถ้าสมมตินายอยากจะทำร้ายใครจริงๆด้วยคำสาปกรีดแทง
เออ เฮ้ยถ้าฉันโกรธใครสักคนหนึ่งให้เอามีดไปกรีดแทง
ฉันแทงนายก่อนเลยได้ไหม คำสาปกรีดแทงคำสาปโทษเพียงสถานเดียว
คำสาปกรีดแทง โอ้ฉันเคยได้ยินศาสตราจารย์เขาชื่อศาสตราจารย์อะไรที่สอนมักโก้อะเขาพูดอยู่อ่ะ
ศาสตราจารย์อากาธาเหรอ
เออ
ใช่อ๋อจริงสิมีข่าวลือนะมีข่าวลือว่าจริงๆศาสตราจารย์อากาธาก็เป็นลูกครึ่งยักษ์อะ
อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยอันนี้จริงปะเนี่ย
จริง
ต้องเจอเขาให้ได้ก็ต้องเจอเขาต้องเจอด่วนเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เพราะว่าศาสตราจารย์น่ะเป็นคนที่โมโหง่ายมากๆแถมยังขู่ฆ่านักเรียนตลอดเวลาเลย
เออว่าเออใช่ฉันลืมคิดไปเลยเรื่องเนี้ยเซ็กซิสนายไปได้ยินจากไหนมา
เอาเด็กในบ้านคุยกันน่ะ
อ้าวเหรอแต่ทำไมฉันไม่รู้
ก็ วันที่โจเคมูลเลอร์โดนทำโทษใช่ไหม
อืม
วันนั้นน่ะคนในกลุ่มเขาบอกว่า
อืม ว่า
ถ้าฉันมีมีดอยู่ในมือล่ะค่ะฉันคงแทงนักเด็กนักเรียนคนนี้ตายไปแล้ว แล้วก็
<laughs> ศาสตราจารย์
ตอนคลาสเรียนน่ะ ฉันได้ยินว่าศาสตราจารย์แกล้งเด็กเรียนโดยการใช้คำสาป
อือฮึ
คำสาปพิฆาตอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่ถึงศาสตราจารย์บอกว่านั่นจะเป็นไม้กายสิทธิ์ปลอมก็เถอะ แต่ฉันว่าเธอแค่ไม่ได้ต้องการจะฆ่าเขาจริงๆมากกว่า
เขาขู่โดยการ พูดไอ้นั่นคำสาปพิฆาตหน้านะกับเด็กเนี่ยนะให้เด็กกลัวเนาะ
ใช่ ใช่คิดดูสินายดูรูปร่างของศาสตราจารย์สิ
เออก็จริงเนาะร่างกายเขาดูผอมบางแต่หน้าเขาใหญ่มากเลย
สูงใหญ่โต ร่างกายใหญ่โตขนาดนั้นน่ะผิดจากผู้หญิงธรรมดาทั่วไปนะ
แล้วถ้าเราสามารถไปถามเขาตรงๆได้เปล่าว่าศาสตราจารย์มีสายเลือดอะไรอะเราสามารถถามเขาได้ตรงๆหรือเปล่า
ถ้าเป็นการหลอกถามใช่ไหมน่าจะได้อยู่อะแต่ว่าเราเจอตัวศาสตราจารย์ยากเหมือนกันนะ
ก็ต้องไปเจอไล่ถามหาปะหรือว่า มีเรื่องอะไรที่ฉันยังไม่รู้อีก
ไว้ฉันจะมาหาข้อมูลใหม่แล้วกัน
ทุกคนเลยสงสัยใช่ไหมว่าถ้ามีแม่เป็นยักษ์แล้วพ่อจะมีเพศสัมพันธ์กับแม่ได้ยังไงโอ้
หรือว่าเรา ลองถามเรื่องศาสตราจารย์อากาธาจาก
<laughs> ผมรู้ทุกคนต้องคิด รู้ได้ไงใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนจริงๆแล้วมันมีคาถาขยายส่วนนะผมจะบอกให้นะ เออ <laughs> ไม่ยักษ์ไม่สามารถละไอ้นี่เป็นมนุษย์ได้คือยักษ์มันก็คือยักษ์อ่ะแต่เหมือนจะมีเวทที่ทำให้แบบว่าทำให้พ่อของผมเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นผมไปดูในไปอ่านมาผมไปอ่านมา <laughs> ทำให้น้องชายใหญ่ มันมีเวทที่ทำให้ขยายได้บางส่วน เออแต่ต้องใช้ให้ถูกวิธี เออ เรามีแม่เป็นยักษ์อ่ะทุกคนก็ต้องไปคิดเอาเองว่าพ่อของผมจะทำวิธีไหนที่เพื่อจะได้แบบบ้าจำบ้ากับแม่เออทุกคนต้องไปคิดเอาเองนะอันนี้ต้องไปคิดเอาเอง
นายเคยพูดเรื่อง นี้กับศาสตราจารย์คนไหนไหม
หมายความว่าอะไรอ่ะ
เรื่องนี้น่ะเรื่องนี้น่ะของนายน่ะ
ฉันไม่เคยคุยกับใครเลยเพราะว่า ฉันเองก็ไม่อยากให้คนอื่นรู้อะ
แม่ศาสตราจารย์เหรอ
อืม
อืม
หรือว่าฉันจะควรบอกใครสักคนหนึ่งศาสตราจารย์
นาย
ที่เราแบบ
ไม่ควรบอกนะบางคนก็เกลียดพวกลูกผสมพอๆกับพวกฤาษีโคลนน่ะ
นะ อืมฉันถึงบอกก็ไม่กล้าบอกใครนอกจากแต่ว่าเราต้องเริ่มถามคำถามไปก่อนว่าศาสตราจารย์คิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องสายเลือดก่อนที่เราจะบอกเกี่ยวกับตัวของเราไปอะฉันเองก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าจะบอกใครนอกจากเพื่อนในกลุ่มด้วยกันเองเพราะว่าฉันรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนในกลุ่มด้วยกันเองคงไม่รังเกียจหรอกใช่ไหม
ไม่มีทาง
อืม เออว่าแต่มันมีคาถาอะไรที่มันขยายร่างกายไหมอ่ะ
ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเอนกอชิโอ
เอนกอจิโอคือคาถาที่ทำให้
คาถาขยายส่วนนะ
บางส่วนหรือว่าทุกส่วน
ฉันว่าน่าจะทุกส่วนเลยนะ
โอ้แล้วถ้าบางส่วนได้ไหม
ก็น่าจะได้แหละขึ้นอยู่กับว่าเราจะขยายส่วนไหน
เอนกอจิโอเอนกอจิโอคาถานี้นะทุกคนคาถาขยายส่วน
เอนกอจิโอหรือเอลาชิโอ
โอเคคาถาอะไร
ครับผมอยากรู้ว่าในคลาสปีที่สองจะมีการสอนคาถาเกี่ยวกับการขยายหรือย่อส่วนหรือเปล่าครับนี้เหรอ
อือฮึใช่ใช่ฉันเองก็อยากได้เหมือนกัน
เอาไปทำอะไรเหรอ
เอาไว้เฉยๆไว้เฉย
ค่อยไปเปลี่ยนกันแล้วกัน
ๆโอ้ยคนเดียวชะมัดเลย
เดี๋ยวจะมัด
อุ้ยใช่หรือเปล่า
อันนั้นปกติ
ใช่ข้อสอบ
ไง
มันสอบพรุ่ง
ขอโทษนะนายใช่คิมชินหรือเปล่า
นี้แล้วไง เหมือนวิชาป้องกันตัวสอบเพื่อสอบพรุ่งนี้
ฉันอเลสเตอร์
อ๋อโอเคครับโอเค
โอเค
โทษทีนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอดีว่านายโอเค
ไม่รู้ว่ามีอะไร
เข้าใจ
โอ้ยกินเยอะจังเลยอ่ะ
วิชาดาราศาสตร์ด้วยนะ
ไอ้ข้างบนนั้นคือ
โกลเด้นในรูนที่เจสัน
องุ่นเหรอ
ฉันเห็นตัวเอง
ไม่ใช่บลูเบอร์รี่อ่ะ
กินหมดไหมเนี่ย
จะมีเพื่อนแย่งจะมีเพื่อนฉันแย่งกิน
เดี๋ยวฉันไปหาเพื่อนฉันก่อนเฮ้ยเฮ้ยว่าไง
ได้เจอกัน
อันนี้เธอกินอะไรไปวันนี้
ไม่ใช่อีกอันหนึ่งที่ฉันเอาลง
ฉันกินไก่
อิ่มหรือเปล่า
โคตรอิ่มอ่ะ
ฉันดูแป๊บนึงทั้งนั้น
จริงหรือเปล่า
ในห้อง
จริงสิ
นี่ใส่เสื้อตัวใหญ่ขึ้นปะเนี่ย
ห้องอะไรอ่ะ
ทำไมเธอหาว่าฉันตัวใหญ่ขึ้นเหรอ
ฉันไม่ได้พูดนะฉันไม่ได้พูดนะฉันจะกินดีไหมเนี่ยฉันคิดอยู่ว่าฉันจะกินดีหรือเปล่า กินก็ได้อร่อยแล้วไหมกินก็ได้
ทำไมไม่กินอ่ะกินสิ
กินก็ได้
แล้วทำไมไม่นั่งกับเพื่อนอ่ะ
เรื่องเลยเพตันนั่งกินข้าวกัน
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
อะไรอะทำไมทำเสียงอะนะ
นั่งตรงนี้
อ่ะฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วฉันกำลังนั่งอยู่แต่ต้องใจเย็นๆสิ
แต่พายุนายจำเรื่องที่เว็บจะพูดกับพวกเราได้ปะ
แต่ฝุ่นก่อนหน้าเธอช่วยปัดให้หน่อยได้ไหม
มือนี่มือนี่คิดอย่างดีวะอ่ะเธอเป็นไงบ้างเมื่อวานฉันเนี่ยเมื่อวานฉันเข้านอนไวไปหน่อย
แต่ไม่นานแล้วเหรอกอเดียแต่ไม่นานแล้ว
ปัญหาอะไร
ฉันว่าเราค่อยคุยกันดีกว่า
ทำไมเสียงดูแปลกๆอะ
ฉันไม่ได้เสียงแปลกๆฉันปกติมากๆเลย
แต่พูดเสียงดีๆหน่อย
ฉันไม่น่าจะคุยกับนายเยอะเลยอ่ะ
เว็บนะเจ้าชู้
ถามก่อนว่าเครียดไหม
โอ้ย
อาเครียดไม่คุยอาเครียดไม่คุย
เอาไม่เครียด
โอเคงั้นคุย
คือจะบอกแล้วว่า
ต้องให้คนอื่นไปด้วยได้ไหมเพตันเวฟอะไรให้ไปด้วยได้ปะ
ได้ก็มาสิ
โอเค
เราไปคุยข้างนอกไหมอ่ะ
ฉันยังไม่ย่อยเลยแป๊บนึงอ่ะ
รอนายย่อยก่อนดีกว่า
ได้เลยไปฉันอิ่มแล้ว
ไอคนใจร้าย
อ้าว
ใช่ไอคนใจร้าย
ไอคนใจร้ายอ่ะ
ใจร้ายทิ้งเพื่อนได้ยังไง
ใจร้ายทิ้งเพื่อนได้ยังไงอ่ะ
ด่าฉันสินะ
อายุปกติว่าเธอจะเอาฉันไปอยู่ด้วยไม่ใช่หรอ
ตอนไหนล่ะ
ทำไมเธอทำแบบนี้
อ้าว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 
ไม่เห็นฉันเป็นเพื่อนแล้วใช่ไหม
ฉันเห็นแต่เพิ่งจะเพิ่งร้องได้ไหมแต่ฉันร้องตามอย่าเพิ่งร้องนะ ฟังฉันก่อนเราต้องฟังฉันก่อนนะ
แล้วก็อธิบายให้ฉันเข้าใจสิ
ได้เลย คือเรื่องเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ คือวันเนี้ยฉันเองเห็นแล้วว่าเขาเนี่ยให้ลงทะเบียนกัน15คนเพื่อที่จะเข้าไปสอบ แต่เมื่อที่ผ่านมาเธอเอาแต่พูดว่าพายุ ฉันคิดว่าฉันจะขึ้นปี2ไหมอ่ะฉันไม่มีคะแนนเลย ฉันเองก็คิดว่าเธอจะไม่ได้ขึ้นปี2ฉันเลยก็ต้องลงทะเบียนไป ฉันผิดตรงไหนเอลลี่ฉันไม่ได้ตั้งใจ
แต่เธอก็ควรที่จะถามฉันก่อนไหม แล้วเวฟอีกคนนึงอ่ะ
เว็บอ่ะเว็บฉันเตือนไปแล้วอ่ะฉันบอกให้มันลงชื่อมันก็ไม่ลง
ไงเนี่ยฉันคิดแผนไปแล้ว
เดี๋ยวฉันยกเลิกให้เดี๋ยวฉันไปอยู่ด้วยงั้นน่ะ ขาดคนหรือเปล่า
ฉันจะอยู่กับเวฟไม่เป็นไรหรอกนายไปทางของนายเหอะ
เฮตันหาไมเนอร์เลยเอาฉันออกจากชื่อเดี๋ยวนี้
ฉันต้องร้องไห้ใช่ไหม
มีคนเดินหนีฉัน
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษได้ไหม
นี้มีบุญ
เดี๋ยวฉันยอมเดี๋ยวฉันยอมตกวิชานี้เลยเดี๋ยวไปสอบซ้อมพร้อมเธอ
โอ้ยฉันล้อเล่นน่ะ แต่เธอไม่ควรที่จะทำแบบนี้อ่ะ
ฉันก็ไม่รู้
เสียใจอ่ะฉันเสียใจ
เธอจะพูดกอกหูฉันนะว่าแบบว่าจะขึ้นปี2ไหมจะขึ้นปี2ไหมอ่ะฉันเองก็ไม่รู้ว่าฉันจะไม่ได้
ขึ้นฉันขึ้นปี2กับ
อยากขึ้นอยากเห็นเธอขึ้นเดี๋ยวฉันอาจจะบอกไมเนอร์ให้เดี๋ยวรู้ว่าเหลือกี่คน
แล้วเวฟล่ะไม่เอาอ่ะเวฟอีกอ่ะเธอ
เวฟอะไรเวฟไม่อยู่กับฉันเป็นเพตัน
ก็มีเพตันแล้วก็มีเวฟด้วยเราก็ต้องอยู่ด้วยกันอีกถูกไหมอ่ะ
ถูก เบตันไม่ลองแล้วเบตันฮึบเข้าไว้เดี๋ยวเราต้องไปคุยกับคนที่สร้างกลุ่ม2ก่อนกลุ่ม2เขาคือใครใครเป็นคนสร้าง
ไปงานพร้อมกับฉัน
เอานี่ฉันถามอยู่นะเนี่ย เอาดิใครเป็นคนสร้างกลุ่ม2
ฉันไม่รู้อ่ะกลุ่ม2คือกลุ่มใครอ่ะ
ฉันออกไม่ได้แล้วฉันลืม
ไม่ไป
ฉันลืมไปว่ากลุ่มนี้
ไปหรือไม่ไปยังไง
คนคุมคือแอนดิวแอนดิวเขาเป็นหัวหน้าการแสดง
แอนดิว
เอาอย่างนี้เชอรี่
แล้วฉันแสดงได้ไปครึ่งเรื่องแล้วอ่ะ
หลังทานข้าวเสร็จแล้ว
ฉันกินเสร็จแล้ว ใช่
ฉันรอก่อนแล้วกันฉันไม่ว่างอ่ะ
อย่ามาโบย
ฉันขอโทษ
พายุอย่ามาโบยรู้ไหม จะบอกเลยว่านี่ไม่ได้เป็นคนลงชื่ออยู่ดีๆเพื่อนก็ลากเข้าไปแต่พายุเป็นคนลงชื่อ ตั้งแต่แรกพายุมีรายชื่อตั้งแต่แรกอันนี้คือเข้าไปแทนเพื่อนเพราะว่าเพื่อนบอกว่าคนมันขาด
ฉันรับผิดเอง
ไปเวฟไปลงทะเบียนละ
แต่ถึงแม้ว่า
จริงเถียงสิพายุเถียง
เถียงไม่ออกแล้วเอาลี่ถึงแม้ว่าเราจะอยู่คนละกลุ่มกันแต่เธอจะต้องฝ่าฟันไปได้นะแต่ครั้งหน้าแล้วฉันจะรอทุกวิชาเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงอาจจะมีคนที่ไม่ว่า
ครั้งก่อนเราก็พูดแบบนี้อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมีคนไม่ว่างหรือเปล่า
เออใช่เดี๋ยวมันจะมีคนไม่แต่มันก็
ของมักเกิลแบบ
ไม่รู้ว่า
เลยใช่ไหม
ใช่
เอลลี่เราค่อยคุยเรื่องนี้ได้ไหม
จะได้อันดับหนึ่งก็ได้
โอเค
รู้สึกผิดว่ะ
เพลงจะนำเสนอเพลงหนึ่งเดี๋ยวบี้
เวลมาเถอะ
น้ำตาขาเบ้า
เขาไม่รักเราแล้ว
เดี๋ยวนะนี่เธอรู้เพลงประพันธ์ของเขาได้ไงอ่ะ
เพลงประพันธ์เลยเหรอ
เฮ้ยเพตันนายเพิ่งประพันธ์เพลงไม่ใช่เหรอแต่เมื่อกี้เอลลี่เขาร้องได้ด้วยเว้ย
เขาคนนี้เป็นคนประพันธ์เลย
ฉันแค่กระซิบบอก
นั่นไม่ได้คำชม
ไม่เจ๋งว่ะเอลลี่เธอนี่แบบเรียนรู้ไวนะเนี่ยสวัสดีครับศาสตราจารย์
สวัสดีครับศาสตราจารย์
อาจารย์ไปไหนครับ
สวัสดีค่ะศาสตราจารย์
ผมเครียดมากเลยครับใกล้จะสอบแล้วนะครับ
ใช่
เครียดกับอะไรเหรอ
คะแนน
ทุกอย่างเลยครับศาสตราจารย์
ทุกอย่างเลยครับ
พวกเธอได้ติวกันหรือเปล่านะ
ติวครับศาสตราจารย์เครียดมากที่สุดก็
เคยติวครับเคยติว
หืม
เคยติวครับศาสตราจารย์
ที่สุดล่ะ
งานพร้อมครับ
งานพรอม
ทำไมไม่เครียดงานพร้อมอะไร
หาคู่ไม่ได้ครับศาสตราจารย์ผมรู้สึกเสียใจ
เรื่องนี้นายต้องไปถามไมกี้กับเจริตนะ
ทำไมครับ
เขาจะช่ำชองใช่ไหม
แล้วก็คนที่ชื่อเจคอบบอกเขาจะชวนฝาแฝดไปเป็นเต้นคู่เลยฉันก็ไม่แน่ใจนะ
เฮ้ย
ชวนไปสองคนได้ด้วยเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนเจคอบเขาจะชวนแฝดไปเต้นฉันไม่รู้ว่าเขาจะเต้นแบบว่า
อุ้ยอุ้ย
หรือยังไงอุ้ยอุ้ยคุณจะ
ยาวมาก
อุ้ยอันนี้จริงครับเป็นข้อมูลที่ดี
ต้องถามคุณเจคอบคุณเจริตดูนะ
ได้เลยครับศาสตราจารย์
เพื่อนๆขึ้นหอนอนด่วนก่อนที่จะโดนตัดคะแนนกันไปเถอะ
ได้เลย
ไอ้นี่เธอเห็นปากกระเบนป่ะหันหลังดิ
โอ้ยฉันเห็น
อะไร
อุ้ยเขาไดีฉันเหรอ
เร็วเร็ว
เขาไดีฉันเหรอ
ทำไมชุดศาสตราจารย์เป็นอย่างนั้นไปเข้าบ้าน
ไม่ได้ยินหรอกมั้งไม่ได้ยินฉันหรอก
ตกใจ
ไปห้องก่อนไปห้องก่อน
ไปกับห้องก่อนเอลลี่
เอลลี่วิ่ง
ฉันตกใจหมดเลยเมื่อกี้ฉันคิดว่าศาสตราจารย์ได้ยินฉัน
นกอยู่ที่ไหน
ไปเร็ววิ่งเข้าห้องก่อน
เอลลี่กลับห้อง
เฮ้ย
ที่ไหน
จริงเหรอเอาชิบหายแล้วศาสตราจารย์ได้ยินกูว่าปากกระเบนปากกระเบนเลยดิ
ขอคะแนนศาสตราจารย์ทันไหมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมา
หอนอนกันเถอะ
ศาสตราจารย์หันควับเลยอ่ะฉันตกใจเลยคิดว่าเขาได้ยินอ่ะ
โอ้ทำไมเธอขับจนหัวเราะเลยเหรอนี่พายุ
ว่าไงสิ
นายชื่ออะไรเหรอ
เอาเมื่อกี้ที่เธอเรียกชื่อฉันแล้วไง
อ๋อสวัสดีฉัน
เฮ้ย
เอลลี่
เฮ้ย
เอามาคุยกันได้คุยเรื่องอะไรอะจับเข้าคุยได้สักทีนึง
เอาเลย
ไหนมีเรื่องอะไรอยากจะคุยอะไร
แบบนี้นะไปตรงนู้นดีกว่า
โอเค
ฉันว่าฉันจะเริ่มผอมก็วันนี้แหละ
พอดีว่า เว็บก็รู้แล้วใช่ไหมว่ามีคนชวนฉันไปงานพร้อมอ่ะ
สองคนแต่ฉันไม่รู้อีกคนนึงคือใครฉันเกลียด
ใช่ฉันก็ยังตกใจอยู่เลยอยู่ๆเขาก็มาชวนอ่ะ
สินเป็นไร
แล้วเขาก็แล้วเขาก็รู้ด้วยนะว่ามีคนแบบฉันก็บอกเขาไปแล้วว่ามีคนมาชวนฉันแล้วอ่ะ
คนนั้นเป็นใครล่ะอีกคนนึง
แล้วไงต่อ
ใช่
ก็คือคนแรกก็คือ
นั่ง
คนแรกฮอปคือฉันเพิ่งเจอเขาเลยเขาก็ชวนฉันเลยอ่ะใช่แล้วล่ะ
ฮอก พายุที่จะเล่าให้ฟังไง
ใช่ที่เขาใส่หมวกคู่กันน่ะ
เออ
ฉันไม่ได้ใส่หมวกคู่เขาใส่เหมือนฉัน
เอ้า
มันไม่ต่างกันยังไงวะ
คือฉันใส่ก่อนไงแล้วเขาก็ใส่ตามฉันอ่ะ คือไม่ได้ใส่คู่ แล้วก็อีกคนนึงคือแอนดิว
ฮะ คนไม่เกี่ยวนะ
ถึงว่าทำไมเขาตามเธอทั้งวันเลย
ทำจริง
นั่นแหละ
แล้วแอนดิวรู้ไหมว่าเธอมีคนชวนไปแล้วอ่ะ
รู้แอนดิวรู้แต่ฮอกไม่รู้ว่าแอนดิวมาชวนฉันอ่ะ
อันนี้หมายถึงอ๋อหมายถึงฮอกไม่รู้ว่าแอนดิวมาชวน
ใช่เพราะแอนดิวชวนทีหลังอ่ะแอนดิวเขาถามฉันว่ามีคนชวนหรือเปล่าฉันก็บอกไปว่าฉันมีแต่ฉันยังไม่ตอบรับเขาไปอ่ะฉันบอกเขาทั้งสองคนว่าเดี๋ยวฉันจะให้เวลา3 วัน
โอ้โห
เพื่อตัดสินใจอ่ะ
เอาแล้วไง
สองคนนั้น
แล้วเธอมีเอเดียงหรือเปล่าตอนเนี้ย
เธอมีอะไรในใจหรือเปล่า
มีแบบมีเทไปฝั่งไหนบ้าง
ฉันไม่รู้อ่ะแบบแต่ฉันจะทำยังไงดีอ่ะ ฉันต้องปฏิเสธคนนึงอย่างนี้เหรอ
คือ ต้องถามก่อนว่าเจอฮอกอะมานานหรือยัง
ฉันเพิ่งเจอกับเขาเมื่อวานอ่ะ
เจอแอนดิวมานานหรือยังเคยคุยกันแบบจริงๆจังนานหรือยัง
แอนดิวฉันเจอมานานแล้วแต่ฉันไม่ได้อะไรแต่ฉันก็คิดว่าเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งของฉันเขาทำการบ้านให้ฉันด้วยนะ
เอางี้เธอใจเต้นกับใคร
นั่นสิ
ใจเต้นกับใครเหรอฉันไม่ใจเต้นกับใครเลยอ่ะ
ก็จริงคนเจอกันวันหนึ่งใครจะไปใจเต้นวะ
แบบแล้วเธอตอนคุยเธอรู้สึกว่าสปุ๊กสปีกไหม
หัวใจฉันเต้นหัวใจฉันเต้นตลอดนะ
จังหวะไหน
ฉันก็น่าจะตาย
ไม่อันนี้เธอกวนละอาจารย์ทิ้งเธอไปที่นี่แหละ
รูมอสก็ไม่มีนะ
หมายถึง คนที่เจอกันวันหนึ่งแล้วมาขอไปงานพรอมเลยแล้วก็เดินหน้าแบบเต็มกำลังเลยใช่ไหม หมายถึงว่า เขาจีบเธอเหรอ
ฉันถามเขาแบบไปตรงๆอ่ะเขาก็บอกว่า อยากรู้จักฉันให้มากกว่านี้อ่ะ เขา
ใครน่ะฮอกใช่ไหม
Gossip Girl
ฮอกใช่ไหม
ใช่
ฉันจะเล่าเหตุการณ์เมื่อวานให้
อีกคนนึงอ่ะ
ตอนแรกฉันเห็นเอลลี่นั่งกินข้าวฉันก็ไปทักปุ๊บเอลลี่บอกอาดีพายุฉันบอกฉันชื่อเวฟ
เหมือนกันเลยฉันนั่งอยู่ตรงสะพานที่ปกรณ์นแลนด์อ่ะสวัสดีสเวน ฉันเพตัน
แล้วก็ต่อไปก็พาแล้วฉันก็บอกว่าที่เธอขาดวิชาอะไรบ้างเยอะเลย ฉันบอกว่าวิชานี้ใกล้จะเปิดไปเรียนอันนี้ก่อนปุ๊บแล้วก็เดินไปเจอโพลีนใช่เจอโพลีน
โพลีน
ใช่เดินโพลีนปุ๊บก็เดินไปด้วยกัน ดุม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 แล้วก็ไปเจอบาวนี่ บาวนี่ไม่มีอะไรเจอเฉยๆใช่ใช่เดินไปเจอเฉยๆน่ะ ใช่จากนั้นก็ไปอยู่แถวหน้าห้องประวัติศาสตร์อ่ะ
อืม
แล้วก็เดินไปเจอพวกฮอก
อือหือ
ใช่พวกฮอกแล้วเอลลี่ก็ถามมั้งถามฮอกหรือเปล่าว่ามีคนชวนนายไปงานพรอมหรือยังฮอกก็บอกว่ายัง ฉันก็พูดมาว่าอุ๊ยนี่ไงเอาเลยสิเอาเลยสิ
อืม
อ้าว
ฉันพอจะรู้ตัวต้นเหตุละ ฉันพอจะรู้ละ
ใช่แล้วล่ะ
ฉันรู้แล้วใคร
ฉันพอที่จะรู้ได้คนที่ทำให้แอลลี่คือแบบแอลลี่หนักใจอะฉันพอที่จะรู้ละ
ปุ๊บแล้วก็
แล้วฉันต้องทำยังไง
แล้วก็เอลลี่ก็ถามว่า
ต้อง
ฮอกนายมีน้ำแข็งของนายไหมแล้วฮอกก็บอกว่าน้ำแข็งของฉันละลายไปหมดแล้วนะฉันอยากได้น้ำแข็งก้อนใหม่อยู่พอดี
คมคาย
โอ้ย
คมคายจัด
คมจัดคมคายเกิน
ปุ๊บแล้วเขาก็ถามว่า นี่เธอจะไปงานเต้นงานพรอมกับฉันไหมแล้วฉันก็ร้องเพลงว่า มีจริงหรือรักเล็กพบสัปดาห์ปีหนึ่งครั้ง
อุ๊ย
ไม่ใช่เขาถามว่าเธอจะไปกับฉันไหม แล้วฉันก็บอกว่า ไปเรียนเหรอ แล้วเขาก็บอกว่าไปเรียน
อุ้ยโอเคโอเค
แล้วพอครั้งที่สอง เขาถามฉันใหม่แล้วฉันก็บอกว่าไปเรียนเหรอเขาก็บอกว่า ไปงานพรอมอ่ะ
อืม
ไอ้หนุ่มนี่มันร้ายว่ะ
อุ๊ย
อืมพอคาสโนวา
แต่ทำไมรู้เรื่องราวของฮอกละ
พอกับปะบอย
ต่อไปฉันอยากรู้เรื่องราวของแอนดริวบ้างอ่ะเอลลี่เธอเล่าสิ
แอนดิวอ่ะคือตอนนั้นใช่ไหมเมื่อวานฉันเข้านอนอ่ะเข้าหอนอน แล้วเขาก็ตามฉันมา ชั้นสามแล้วเขาก็มาบอกฉันว่า ถามฉันว่ามีคู่ ไปงานพรอมหรือยัง แล้วฉันก็บอกว่า ฉันมีหรือเปล่านะ แต่ว่ามีคนมาชวนฉันแล้ว แต่ฉันยังไม่ตอบตกลงเขาไปอ่ะ
อืมอืม
แล้วเขาก็ถามฉันว่า แล้วเขายังจะแบบมีสิทธิ์แบบ จะได้แบบมากับฉันไหมฉันก็เลยบอกไปว่างั้นเดี๋ยวฉันจะให้คำตอบพร้อมกันแล้วกันสองคน ฉันบอกอย่างนี้อ่ะ
โอ้โหวันนั้นต้องเป็นวันที่เธอหนักใจอ่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยเธอชอบลุกหรือรับฉันพูดแค่นั้นแหละ
อ่าฮะ
ไม่รู้สิ
ฉันว่าคนที่ชื่อว่าฮอกอ่ะเขาลุกเก่งเขาลุกเก่งมากแอนดิวเขาเป็นคนเงียบๆที่ฉันรู้จักมานะเป็นคนที่แบบเก็บอะไรไว้ในใจ
แต่ฉันก็ชอบคนที่ชัดเจนนะ
โอ้งั้นก็ชัดเจนแล้วป้าถ้าอย่างนั้นนะ
เออชัดเจนทั้งสองคนอ่ะ
เออใช่ชัดเจนทั้งสองคนเลย
อยู่ที่เธอแหละ
อีเธออะไร
ฉันให้คำตอบอะไรเธอไม่ได้จริงๆเพราะว่าถ้าเลือกคนหนึ่งคนหนึ่งก็ต้องเจ็บ
เอาอย่างนี้ฉันเข้าใจว่าเธออะไม่อยากตัดสินใจไปเพราะว่ายังเห็นทั้งสองคนเป็นเพื่อนอยู่อยากเป็นเพื่อนกันต่อไปใช่ปะล่ะมันก็เลยตัดสินใจยาก
คนที่ลุกหนักก็จะเป็นฮอกเพราะว่าเจอกันวันแรกคือเขาก็ขอไปงานพรอมเลยอะ
แล้วแต่ความต้องการของเธออย่างแรกก็คือความชัดเจนใช่ไหมที่เธอพูดมา
อยากเป็นแค่เพื่อนหรืออยาก something like that ต่อแค่นั้นเอง
ถ้าเธอไม่ชอบคนที่ชื่อว่าฮอกเธอควรที่จะตัดไฟแต่ต้นลมเพราะว่าเขาดูพยายามนะแต่เธอหนักใจใช่ไหม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมามันก็แค่วันเดียวเองนะ
มีทางเดียว วันนั้นเธอกลับบ้านเกิดปะ
แต่เขาดีกับฉันมากเลยนะ
เออ
แบบช่วยฉันทำนู่นทำนี่ แบบ
อ่า
ช่วยฉัน
เพราะว่า
เรียนช่วยฉัน
มันเลือกเวลาเกิดไงล่ะ
ฉันแบบต้องการอะไรคือเขาก็หามาให้ฉันได้ทุกอย่างเลยอะ
แล้วสำหรับฮอกสำหรับฮอกนี่คือฮอกได้กอดเหรอวะ
ไม่อะไม่มีอะเขาไม่เคยทำแบบนั้น
เมื่อกี้แอนดิวนี่คือเขาใช้ทักทายแบบลอนดอนไปแล้วนะ
กับฉันด้วยนะแบบเขาบอกกับฉันตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นเพื่อนกันเนาะ
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
พัฒนาไปด้วยเขาบอกแบบนี้อ่ะ
อะไรอย่างนี้มันจะเป็นเพื่อนกันได้ไง
เขาอยากเข้าหาแบบเพื่อนไงแต่ว่าอนาคตไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนอะไรประมาณนี้
ใช่ประมาณนั้น
โอ้โห
คือไม่ได้แบบอยากเข้ามาแบบเจาะจงว่าจีบเลยแต่อยากค่อยๆเข้าไปเป็นเพื่อนเพื่อนอะไรวะ
เฮ้ย
โอ้ยไอเวฟไอเวน
เวฟในเอ็กซิโอมาเหรอ
โทษทีโทษทีขอโทษที
เสียงอะไรเสียงอะไร
เปล่านะ
แล้วเมื่อไหร่มือจะหายแข็ง
เป็นดนตรีในหัวฉันแหละ
โอ้โหมาแปลกด้วย
ฉันไม่อยากแบบเป็นแบบนี้อ่ะฉันอยากแบบ
ไปคุยให้ชัดเจนว่าเราไปด้วยกันสามคน
เวลาฉันไปไหนมาไหนพวกเขาก็ตามฉันตลอดเลยอ่ะ
เฮ้ยงั้นก็แสดงว่าเมื่อกี้ที่กอดกันตรงระเบียงก็คือเขาก็ได้เห็นนะดิ
ไม่รู้นะ
โอ้ตายเถอะ
ไม่รู้อ่ะฉันไม่ได้มองอะไรด้วย
คือการเป็นคนโดนชอบอ่ะฉันเข้าใจนะเลยเพราะฉันก็โดนชอบเยอะจริงๆนะมันก็หนักใจเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
เอางี้แม่เอาดิถ้าเธอชอบทั้งสองคนเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับคนที่ชื่อว่าแอนดรูให้เพราะว่าแอนดรู
ฉันไม่ได้ชอบทั้งสองคนและฉันก็ไม่ได้ชอบใครด้วย
แล้วเธอหาคนไปงานพรมเพื่ออะไรไปแค่เต้นรำไม่เฉยใช่ไหม
ฉันอยากมีคู่เหมือนคนอื่นเขาบ้างอ่ะ
เธอแค่อยากมีคู่เพื่อที่จะไปเต้นรำแต่คนอื่นเขาอยากมีคู่เว้นวรรคชีวิต
เฮ้ยขนาดนั้นเลย
เด็ก14เขาคิดถึงอนาคตแล้วนะ
นอน
ตั้งแต่ไอ้วัน
เธอต้องเข้าใจว่าเราจะปี2แล้วอายุ15แล้วปี5นี่คือเริ่มสมสู่กันแล้วนะรู้เปล่า
มันก็แล้วแต่ละคนหรือเปล่า
แต่เธอควรที่จะตัดไฟแต่ตลมคนที่มันคิดที่จะหาคู่ชีวิตแต่มันก็คิดกันทั้งสองคนเลยนี่ว่า
ใช่
ลืมไปว่าสองคนนั้นก็คิดทั้งสองคน
เอาง่าย
ฉันเลือกพวกเขาสองคนเหมือนฉันแบบ
คนเหมือนวางแผนระยะยาวอีกคนนึงเหมือนแค่เป็นแผนระยะสั้นแต่
ยาวทั้งคู่
ก็ไม่แน่นอน
สัมผัสร่างกายขนาดนั้นละ
ไม่แต่คือการเข้าหาของเอ็นดิวคือการเข้าหาแบบเพื่อนมันจะยั่งยืนกว่าไงกว่าการแบบมาโฉบฉวยอะ
ถึงเวลาพิสูจน์
แต่ฉันว่าแอนดิวแปลกๆอะ
ยังไง
แบบทำแบบอยู่ๆเขาก็ มาบอกฉันเลยอ่ะ
คนที่มันแอบ
ทำการบ้านให้ฉันด้วยอ่ะ
คนที่มันแอบชอบมาก่อนหน้านี้แต่มันไม่ได้พยายามอะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เห็นมันกับเธอไม่ใช่เหรอ
ก็ถูกเนาะ แต่ฉันไม่ได้คิดอะไรอ่ะฉันคิดกับเขาแค่เพื่อนเองอ่ะ
เธอก็ต้องบอกเขาไปตรงๆใครที่รับได้ก็ควรที่จะพาคนนั้นไปถ้าใครที่รับเรื่องนี้ไม่ได้เขาก็จะหายไปจากชีวิตเธอ
แต่ฉันไม่ได้ถามแอนดิวนะว่าเขารู้สึกกับฉันยังไงแต่ฉันถามฮอกไปอ่ะว่าเขารู้สึกกับฉันยังไงอ่ะ
ฮอกชัดเจนมากเลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าเธอเลือกที่จะไปกับฮอกในวันนั้นฉันบอกนะว่าความสัมพันธ์เธอหลังจากนี้คือมันจะมองไปทางไหนก็มีแต่ฮอกในสายตาเธอก็จะมีแต่ฮอก ข้างหลังเธอก็จะมีแต่ฮอกไม่มาฮอกฮอกเดี๋ยวฉันต้องไปถามให้เพราะว่าแอนดิวต้องคุยกับฉันอยู่เดี๋ยวฉันจะเอาคำตอบมาให้ตอนคุยกับแอนดิว
โอเค
ได้เป็นเรื่องสำคัญด้วยฉันว่าเดี๋ยวฉันจะถามเรื่องนี้แอบถามให้เลยว่าเขายังไงกับเธอ ถ้ามันไปในทางที่ดี
ดูว่าคิดยังไงกับฉันอะไร
ได้
ได้ไหมแอลลี่
ได้เดี๋ยวจะถามแบบอ้อมๆให้ด้วย
เอาจริงๆเลยแอลลี่เธอเอียงไปด้านไหนมากกว่ากันมันต้องมีฉันเชื่อว่ามันต้องมี
แย่แล้วทำทุกคนผิดหวัง
แค่เดียวเหรอน่าจะเป็นฮอกอ่ะ
ฉันว่าแล้วเชียว